Spend a day looking blank out the window, all looks gray in my tank. I'm stuck in limbo, nothing works in my head. I'm moving so slow, shadows lurk all around. In my sorrow, can't focus, I'm distracted, and I don't know what to do. Each time I try to get past it, in the end I think of you. Nothing's fine here without you. The sun won't shine till you come through. Till you come back, I'm missing you. Can't help myself, I'm missing you. I can't.
สวัสดีตอนเช้าๆครับ มื้อนี้ผมพาพี่น้องมา ยามมองครับนี่มองผมใส่อยู่หิมฝั่งนี่เนาะปอมมัน เพราะว่าน้ำมันยังไหลแห้งอยู่ครับก็เลยได้กางน้ำแถวเวิร์นหิมฝั่ง เรือก็เฮาก็จอดอยู่พุ่นครับ มาลุ้นน้ำกันเบิ่งครับพี่น้องว่าสิหมานบ่ครับมื้อนี้ ขนาดมองที่เฮาใส่ก็เป็น มอง8 เส้นเนาะครับ แต่ปลากระบอนดีอยู่เด้ครับพี่น้อง ลุ้นกันเบิ่งครับเป็นยังไง โอ้ เงียบเนาะ เอาแล้วครับ <laughs> ว่ามันสิบ่มีให้เห็นสิ เป็นปลาตะโกครับ ตัวแรก นึกว่ามันสิบ่ได้แล้วพี่น้อง น้ำมันบก หมานครับ แรกแล้ว ปลาโจกปลาโจก ครับก็สรุปผลงานเฮาครับ เห็นมาตัวหนึ่งเนาะ นี่ครับ เป็นปลาตะโกก ใส่พอดีทอดครับตัวนี้ น้ำมันยังบกไหมครับ ยังไหลแห้งอยู่ ผมคิดว่าน้ำยังไหลแห้งอยู่ เลยบ่ค่อยถือปานใดแต่ว่าก็บ่เป็นหยังครับ ถือว่ามาเอาบรรยากาศช่วงเช้านำกัน เดี๋ยวมือหนาจึงแก้มือใหม่ครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจนำเลยครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อครับ คลิปนี้สวัสดีครับ